สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผม ตามชื่อคลิปเลยนะครับ รับได้ไหม ถ้าไทยต้องเป็นแบบนี้ ในสนามที่ สาม VNL สองพันยี่สิบสาม ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ ประเทศไทยจะต้องเจอศึกหนัก เจอเจ้าแม่วอลเลย์บอลมารวมตัวกันที่ประเทศไทย เริ่มต้นกันที่ส้มๆเนเธอร์แลนด์นะครับ เป็นทีมที่แข็งแกร่งมาก ล่าสุดสามารถเอาชนะโปแลนด์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ส้มๆเนเธอร์แลนด์นะครับ จากสถิติ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา ไทยเรายังไม่เคยชนะส้มๆเนเธอร์แลนด์นะครับ การแข่งขันในครั้งนี้โอกาสชนะมีไหม มี แต่วันนั้นองค์ต้องลงทุกคน skill ต้องมาเต็มด้วย สำหรับทีมต่อมาที่ไทยเราจะเจอนั่นก็คือตุรกี ตุรกีต้องบอกว่าศูนย์รวมดาวตบ คาราคุส วากัส เอ่ยแค่สองคนก็ โอ้โห เธอ วากัสเหมือนตบโชว์ เหมือนมาเล่นโชว์อ่ะ คือตีเอาตีหนักมาก โถมมาทั้งตัว ส่วนสูงเอ่ยอะไรเอ่ยแรงเอ่ย ซึ่งไทยเราก็ต้องเจอตุรกีด้วยในสนามที่ สาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพนะครับ ในส่วนทีมต่อมาไทยเราต้องเจอกับบราซิล ว้าย บราซิลมานะเธอ บราซิล กาบี้ก็จะมาด้วย ไทซ่าก็มา เป็นอีกประเทศหนึ่งที่ไทยเราจะต้องผ่านไปให้ได้ ซึ่งหนักมากเหลือเกินบราซิลนะครับ ในส่วนของทีมสุดท้ายที่ไทยเราจะต้องเจอนั่นก็คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นก็คือญี่ปุ่นวันยังค่ำครบเครื่องทั้ง skill เกมรับเหนียวแน่น เกมบุกที่คล่องแคล่วว่องไวเหลือเกิน ญี่ปุ่นเป็นเจ้าแม่เซฟบล็อกนะครับ เขาจะเซฟบล็อกเวลาที่ฝรั่งตบมา เขาจะเซฟบอลจะเด้งออกมา เขาก็เก็บมากินต่อ อันเนี้ยญี่ปุ่นไปฝึกเทคนิคมาจากไหนก็ไม่รู้เซฟบล็อกได้เยอะมาก เธอ ไทยเราก็ต้องเจอกับญี่ปุ่นนะครับ ความเหนียวของญี่ปุ่นตบสุดแรงใส่สุดแรง ญี่ปุ่นก็ขุดได้ เธอ เป็นยังไงล่ะ สนามที่สาม ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าสนามที่สาม ไทยเราเจอศึกหนักทั้งสี่ทีมเลย เนเธอร์แลนด์ ตุรกี บราซิล ญี่ปุ่น เธอ ก็เลยถามทุกคนว่ารับได้ไหม หากผลการแข่งขันไม่เป็นไปตามที่คาดการไว้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ พลังกองเชียร์น่าจะช่วยทีมชาติไทยได้ เข้าไปเชียร์กันเยอะๆนะครับ สนามจริงเลย แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจนักกีฬาเยอะๆนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ทุกคนได้รับฟังกันนะ ยังไงก็คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ครับ โอเคทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ